ไก่ทอดร้อนๆมาแล้วจ้า รับสมัครลูกค้าหลายอัตรา รับสมัครผู้รับเหมา มาจ้าสองหนุ่ม สองหนุ่มขายของให้ลูกค้านะจ้า
สวัสดีครับ เอาแจ็คตอนครับ
<laughs> บอกไทยซะดี
เราเราต้องเว้าไทยดิ
เออ เอาจักตอนเพิ่น
ไม่ใช่
ได้เลย แก่งเสือดำบ่นี่ เอ้ามึงก็ดำเหมือนกัน <laughs>
ว่ามันนัดกันมาก
มันเป็นนัดกันมาอีหลีล่ะ
ชิมชิมชิมคนพี่น้อง
เออ รีวิวนะ รีวิวนะ
เบิ่งความกรอบ อันนี้อาจจะแบบเลอะมือจักหน่อยแต่บ่เป็นหยังมักซอสหลายๆ
เออ เออ แบบช่ำๆ อืม อื้อหือ
อืมบ่ได้กัดถือแป้งมันแต่ว่าแป้งกรอบดี
ทานเนื้อลายบ่แบบนี้
อืมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้โห
ตรงปกบ่จกตา
เออเออเออ เออ คือ คือ คือ
มีแต่สิจกเงินซื้อตืมนั่นล่ะแนวจก
นี่ น่ารักที่สุด แบบนี้ก็แบบแผ่นอันไหน work พิมพ์
อืม แบบนี้ล่ะ work
เนื้อลายกว่าปะ
ก็หลายกว่าเบิ่ง
แต่ว่าชีสทิ้งไว้เดี๋ยวมา โอ้โห มึงมึง
เนี่ยแป้งบางเอือบพี่น้อง
อื้อหือ
แป้งบางๆเลย บอกเลยว่าคุ้ม
ของ นี่ชิ้นละจักบาทพิมพ์
ชิ้นละสิบบาทครับผม
โอเค
มาตำกันได้ที่ร้านยาย่าโภชนานะจ๊ะ
โอ้
มาเอาเงินล้านมาเอาเงินล้าน
พี่แบงเงินล้านให้พิงเนี่ย
โอ้
มื้อเช้าบ่ได้ถือมาบ่
เอาไปล้างแล้ว
ไล่สดเลยที่ละ
โอ้ถือก้อนไม้นี่ไล่สดได้อยู่เนาะ
ล้างอยู่
<laughs> คนละล้านคนละล้าน
เอาไม่ใช่หรอวะ
บอกพี่น้องเลยว่านี่
ได้
นี่ครับผม
นี่นี่ล่ะ
งวดนี้เฮงๆปังๆ
หน้าตาเศรษฐีใหม่ก็นั่งอยู่นี่ละว่าได้ไปไสดอก <laughs> ขอบคุณครับโอ้ยฟิล์มเต็มถุงเลย
อืม เฮ้ย
นี
อันนี้ห้าชิ้นเด้
่ห้าชิ้นเบาๆด้วยนี่
ถุงถุงถุงประมาณกิโลหนึ่งอะห้าชิ้นได้ซ้ำเนี่ย
โอ้ยของแท้เลยไม่เนี่ยก็ตรงปกไม่จกตา
อืมมีแต่ที่จกเงินซื้อตืม
อันนี้พ่อค้ามีแต่จกเงินสืบตืม
อันนี้ครับพ่อค้าคือกันแต่ว่า
มักมักสโลแกนนี่
อันนี้พ่อค้าคือกันแต่ว่าจังได๋อะ
เอาขึ้น
เป็นลูกค้าก่อน
อยู่ในกล่องที่รอเดี๋ยววะ
อืม
หนาเนียนดีไว้พวกนี้
โอ้ยธรรมดาเนาะของแท้
เออโอ้ยหนาแต่งใส่
คนแต่งหั่นนะ
<laughs> รับสมัครลูกค้าหลายอัตราจ้า
ไปถามว่าผม
เอาแล้วไปเลย โอ้ยเบิ่งสภาพก่อนพี่น้อง
ไปสิถามว่าผมใส่ครีมอิหยังนะ
เออเบิ่ง เออ
สบู่ก้อนเดียว แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้ขายแหอาของ อันนี้ขายของแหอาเด้อ
เออ
แต่ว่าบ่ได้ขายดอกของเขาใช้ดี สบู่ส้มใสนะจ๊ะ
นี
ไปตำกันเล่ย ที่เพจ
เออ
อิหยังก็แพตตี้ผู้กัน
นี่ซื้อเฟซบ่
แมนครับ
สั่งได้
สั่งได้ครับสั่งได้
โอเค ครับผม ขอบคุณครับขอยกระทอดแล้วพี่น้องให้แบ่งขาย เพิ่นน่ะพ่อค้าเพิ่นก็อยากแค่ที่เราทำมาต้องโอนมาดอก
อันนี้อันนี้ making อันนั้น marketing บ่
เออ อันนั้น marketing อันนี้ making ถูกต้องเลย
นั่นนั่นนั่น
เอามารีวิวนะฟิล์มรีวิวไปล่ะ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วครับกินเนี่ย
สิ่งแรก
อุ้ย อุ้ยเสียงเสียงกรอบ เสียงกรอบหรือเสียงแข็งต้องแยกให้ออก
งั้นเกือบแตก
<laughs> เสียงเขียวแตก รับสมัครลูกค้ารายอัตรา
กรอบประกอบผมฟันหักไปแล้วนะ
ฮะ
กรอบประกอบผมเก่าหักกันเด้อ
<laughs> หย่อนไกลมาเลยแล้วดิ เพีย พ่อค้ากินไปนำเบิงซีรีส์ไปนำ ค่อยกะ หรือจังหน่อยก็สิออกไปตลาดเฝ้าร้านได้นะมันถึงจะออกไปซื้อของในตลาด <laughs> ลูกค้าตัวน้อย เออเสร็จกินยังครับ
นี่เด้
ใช่ปะ ได้น่ะไม่ยังเลยนี่เอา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  เอา
ยายาสุพ่นโต
ฮะ หยุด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 เอาเหลี่ยมโตะซะเนาะ
ไปไปไปผมอ้างไปแล้ว
เอาเอา อุ้มเสียเอาอยู่ เออเอาเอา เอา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  เอา เอา เอาคือเสียอุ้ม ยังก่อน
บ๊ายบาย
เออไอ้ไอ้หวายงามงามหวายงามงาม
จ้ากันจ้าจ้า
จ่างามงามยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานเฮ้ยตาบูบอก เฮ้ยตาบูเฮ้ยย่านย่านย่าน ย่านตาบู ย่านตาบู ย่านย่านย่าน เฮ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดย่านย่านอย่าเฮ็ด อี